ขอเจริญพรไปยังญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย และขอความสุขความเจริญ จงบังเกิดมี แก่ท่านผู้สดับรับฟังและก็รับชมทุกท่าน วันนี้อาตมาภาพพระมหาพุทธิตสิปโป ก็จะได้ขอเชิญชวนญาติโยม ได้มาชมดอกจาน ซึ่งอาตมาภาพนั้นได้ปลูกเอาไว้ณวัดห้วยยาง ตำบลหินดาด อำเภอห้วยแถลง จังหวัดนครราชสีมา ญาติโยมก็คงจะเห็นทั่วไป ทั่วทั้งทุกภูมิภาค หรืออาจจะได้แลเห็นตามชนบทท้องนาท้องไร่ ตั้งแต่เดือนมกราคม ล่วงเข้ามาสู่เดือนกุมภาพันธ์ ก็จะเห็นดอกจานบานสะพรั่ง สีสวยงามมาก ก็มีความภาคภูมิใจ ตั้งแต่แรกเริ่มเดิมทีได้ปลูกต้นเล็กๆ เผลอแป๊บเดียวผ่านมาไม่กี่ปี ต้นจานต้นนี้ก็ผลิดอกสวยงาม ในท่ามกลางของต้นหมากรากไม้ที่อยู่รอบเรียงเคียงข้าง อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งต้น เดี๋ยวก็จะนำท่านสาธุชนไปดูนะ มีอีกหลายต้นที่อาตมาภาพได้ปลูกเอาไว้โยม นี่ก็เป็นต้นที่สองที่อาตมาภาพได้ปลูกเอาไว้ เห็นแล้วก็มองทอดยาวไป ท้องฟ้าก็สวยงาม ดอกจานก็โอ้โยมเห็นแล้วก็สดชื่นภูมิใจ กับงานที่เราได้สร้างผลงานเอาไว้ อยากจะปลูกต้นจานนะ แต่มาวันนี้ก็สมหวังดังปรารถนา ในช่วงนี้เขาก็ผลิดอกให้แลเห็นถึงความสง่างาม ความเป็นเสน่ห์ดึงดูด ใครได้เข้ามาในสถานที่หรือวัดห้วยยางแห่งนี้นะ ก็จะแลเห็นถึงความสง่างาม พอเขาออกดอก ได้สักพักหนึ่งนะก็จะร่วงโรย ลงมาตามสัจธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ นะ ว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้ที่เราได้แลเห็นอยู่ นะล้วนแต่เป็นอนิจจังมันไม่เที่ยง นี่ก็พอออกดอกเราก็อยากจะให้อยู่เช่นนี้ไปนานๆแต่ก็ไม่ได้ แล้วก็ต้องเป็นไปตามธรรมชาติโยม ถึงเวลาก็ต้องร่วงโรยมาในที่สุด นะกว่าจะได้เห็นอีกทีก็โน่นปีหน้า นะ จะได้เห็นอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวจะนำญาติโยมไปดูอีก ต้นต่อไปเนาะ นี่ก็เป็นต้นที่3และก็ต้นที่4ถัดไปฝั่งซ้ายมือก็นู่นเป็นต้นที่5แล้วก็ ต้นที่6ก็เป็นต้น นะยังไม่โตแต่เขาก็ออกดอก ได้มองดู ดอกจานสวยงามเห็นนกเอี้ยงมาเกาะ เห็นนกมากมายหลากหลายสายพันธุ์มาเกาะ นี่ความเป็นธรรมชาติ ดอกจานเขาได้แข่งขัน การผลิดอกออกรวงแต่ละต้นว่าต้นไหน จะสวยงามกว่ากัน นะซึ่ง ได้แลเห็นแล้วก็ มีศิลปะ สวยงาม พอๆกัน แต่ก็ต่างกันตรงที่ว่าต้นไหนจะผลิดอกออกรวงมากกว่ากัน อาตมาภาพนั้นก็เป็นพระที่ ชอบเกี่ยวกับต้นไม้ เกี่ยวกับดอกไม้ นะก็จึงได้สรรหามาปลูก นะมีต้นพิกุล ต้นจานต้นขนุนต้นสาธร ต้นว่าต้นหูกระจงต้นไทรต้นโพ นะมากมายหลากหลาย ญาติโยมทั้งหลาย นะตอนนี้ก็ตั้งใจว่าจะได้ ไป หาต้นตะเคียนมาปลูกไว้ในวัด อยากให้มีความหลากหลายของต้นไม้มากมายหลากหลายสายพันธุ์ เห็นต้นพิกุลก็เห็นถึงความครึ้ม ปกคลุม นะ ในเรื่องของแดดพอเข้ามาใต้ต้นพิกุลก็ร่มรื่นชื่นใจ พอมองสูงทอดไปก็เห็นต้น จาน นะเขาออกดอกสวยงามโยม นะ นี่เป็นดอกจานสีเห็นแล้วก็โอ้นี่ธรรมชาติเขาสร้างให้เราเนาะ สร้างให้เราได้ชมสร้างให้เราได้ดู อยู่ที่ว่าเราจะรักษา ต้นไม้อย่างไรให้เขาอยู่กับโลกใบนี้ไปนานแสนนาน เราจะไปพบที่ท้องนาท้องไร่ที่เกิดขึ้นธรรมชาติ ก็ตาม หรือเกิดขึ้นด้วยการปลูกก็ตาม นะเราก็ช่วยกันรักษา นี่ก็สร้างความสุขให้จิตใจของเราเกิดความสดชื่นได้โยม นะช่วงเช้าอาตมาภาพก็จะมายืนมอง นะเห็นความสวยเด่น เห็นความงาม ของต้นไม้มากมายหลากหลายสายพันธุ์ แต่ว่าพอมาถึงเดือนนี้ นะโอ้โห ดอกจาน ถือว่าเป็นดอกไม้ที่ สีนี่ สวยงามมากโยมสีสวยงามมาก นะก็จะมองไปก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆคล้ายๆกับสีแสด ผสมกับสีส้มนิดหน่อย นะโยม เห็นแล้วก็โอ้รู้สึกมีความสุขมากกับต้นไม้ที่ เราได้ ร่วมกัน ปลูก ไว้ให้เกิดขึ้นในวัดในวา ญาติโยมได้เข้ามาแล้วก็ได้แลเห็นว่าโอ้มาเดือนนี้ก็เห็นดอกไม้อีกชนิดหนึ่ง มาอีกเดือนหนึ่งก็เห็นดอกไม้อีกชนิดหนึ่ง นะดอกทานตะวันเราก็ปลูก ต้นไม้ต้นใหญ่ เช่นต้นจาน เวลาเขาโตไปนี่ก็จะมีดอกให้เราได้แลเห็น ส่วนไม้ร่มก็เช่นต้นพิกุล ต้นสาธรต้นไทร ต้นโพต้นว่านี่ก็เป็นไม้ร่ม ญาติโยมได้เข้ามาแล้วก็ได้นั่งพักผ่อนหย่อนใจใครอยากจะ นอนทำสมาธิ ฝึกจิตภาวนาก็ได้ยืนเดินนั่งนอนด้วยอริยบถนิโยมตาม แต่ จริตของตน บางญาติบางโยมก็เหนื่อยงานวัด นะก็เอนกายนอนใต้ร่มไม้นะก็เย็นสบายโยม เมื่อก่อนวัดของเรานี่ก็ยังไม่มีต้นไม้เวลาทำงานก็แดดร้อนต้องไป พักในเต็นท์ ตอนนี้ก็จะเห็นนกเอี้ยงโยมมาชุมนุมกันเต็มเลย นะมาเกาะที่ นะต้นจาน นะมีนกเอี้ยงแล้วก็มี นกตัวเล็กๆมากมายนี่โยม พอมีต้นไม้ในวัด นะนกเขาก็ได้มาอาศัย นะเราก็โอ้เห็นแล้วก็สุขใจ สิ่งที่เราได้ทุ่มเทลงไป พอมาเห็นวันนี้ นะก็รู้สึก มีความสุขนะ ต้นนี้ก็เป็นต้น ที่เล็กกว่าเขา แต่ก็ไม่ ทำให้ผิดหวัง เขาก็ผลิดอกออกรวงสวยงามมากนี่โยม นะเขาก็ไม่ทำให้ผิดหวังแม้จะเป็นต้นเล็กก็ตามโยม นำโยมไปดูใกล้ๆเนาะ นี่ความงามของต้นไม้แต่ละชนิดโยม สวยงามมาก ญาติโยมได้แลเห็นนี่สวยงามโยม นะ ดอกจานบานสะพรั่งเลยโยม นี่ความสุขใจที่เราได้ ร่วมกันปลูก นะ เห็นแล้วก็สดชื่นนะโยมเนาะ นี่วัดห้วยยางตำบลหินดาดอำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมาโยม นี่ก็เป็นต้นขนุนโยม ที่อาตมาภาพได้ ปลูกเอาไว้ ได้ ฉัน ทุกปี ญาติโยมก็ยังได้ ทานกัน นะทุกปี นะต้นเดียวนี่โยมอาตมาภาพ ได้ปลูกเอาไว้ นะชอบปลูกต้นไม้โยมชอบปลูกต้นไม้ นี่โยมโอ้ยกำลังเกิดนะ เกิดหน่วยโยม นะ ต้น ยังไม่โตแต่ว่า เขาออกหน่วยสวยงาม ตอนสร้างวัดก็สร้างวัดไปด้วยปลูกต้นไม้ไปด้วยอาตมาก็สรรหาต้นไม้ ต้นมะม่วงตอนนี้ยังไม่เกิดหน่วยนะก็มาถ่ายให้ดูต้นขนุน <laughs> ต้น ที่อาตมาภาพได้ปลูกเอาไว้นะโยมเนี่ยเกิดตั้งแต่พื้นดิน นะโยมขึ้นไปสู่ ด้านบนนี่ต้นขนุนเดี๋ยวก็อีกไม่กี่ อาทิตย์แล้วโยมเดี๋ยวก็สุก ก็จะได้ไป ฝากญาติโยมชาวบ้านคนไหนหิวขนุน คนไหน อยากทานเราก็นำไปมอบให้ นี่โยม นี่ก็เป็นต้นขนุนอีกต้นหนึ่งโยมที่อาตมาภาพได้ปลูกเอาไว้ นะ ได้แลเห็นเขาเกิดหน่วยหลายปีแล้วโยมต้นนี้ ทางวัด ได้เก็บมาฉันทั้งแบ่งให้ญาติโยมได้ทานได้กินกันอีกโยมนะต้นนี้ก็อีกต้นหนึ่งอาตมาภาพได้ ปลูกแล้วก็โอ้โยมมาเห็นวันนี้ต้นไม้ที่เราปลูกแล้วก็รดน้ำ นะแล้วก็ผลิดอกออกผลแล้วก็โอ้ดูแล้วก็ดีใจ ลำพังเราบิณฑบาตก็ อาหารก็เหลือเฟือ แต่ว่าเรามีพื้นที่ในการปลูกต้นไม้ นะบางที่เราก็ปลูกไม้ร่มบางที่เราก็ปลูกเป็นไม้ผล เก็บไป ให้ญาติให้โยมได้กินกันไป เป็นคนชอบปลูกต้นไม้โยม อยากจะปลูกต้นไม้มากๆให้มันครึ้มนี่โยม เนี่ยญาติโยมได้แลเห็นโยมต้นไม้ที่อาตมาภาพได้ปลูกนะ นี่โยมต้นสาธรโอ้ยร่มรื่นชื่นใจญาติโยมเขาก็ มาพักผ่อนกันตรงนี้ คณะแม่ครัว นี่โยมต้นไม้ นี่ก็เป็นต้นไทร ต้นไทรก็จะมีอยู่ประมาณ 3-4 ต้น นะปลูก เป็นแถวเป็นแนวโยมสง่างาม ตรงนี้ก็ต้องการอยากจะได้เป็นร่มเวลาญาติโยมมา งานบุญกฐินบุญประปารถก็ได้เข้ามาจอดในร่มญาติโยมก็ได้มาพักผ่อน ก็มีความคิดเช่นนั้นก็จึงได้ปลูกตรงนี้ขึ้นมา ก็คือต้นไม้ร่ม จะนำพาญาติโยมให้ได้แลเห็นความเป็นระเบียบเรียบร้อยความเป็นแถวเป็นแนว ของต้นไม้นะนี่ก็ต้นไทรโยมต้นไทร นะปลูก มาก็หลายปีพอสมควรนะตั้งแต่ปี 2556 นะวันนี้ก็ตรงกับปี 2568 นี่ก็เป็นต้นหว้าโยม หว้าหน่วยใหญ่ นะอาตมาภาพก็จะปลูกเป็นแถวใช้เชือกขึงดึง เป็นแถวเป็นแนว อันนี้ก็เป็นต้นแค ต้นแคปลูกหน้าศาลา เดี๋ยวก็เลี้ยวมาดูตรงนี้นิดหนึ่งนะก็จะเป็นศาลาปฏิบัติธรรมศาลาการเปรียญที่อาตมาภาพได้สร้างขึ้น นำพาญาติโยมสร้างนะร่วมแรงร่วมใจกัน นะโยม นะทางด้านหน้าตรงนี้ มาดูกันต่อ นี่ก็เป็นต้นหูกระจงโยมต้นหูกระจง เป็นแถวนะโยมเนาะ ดูแล้วก็เป็นระเบียบเรียบร้อย นี่ก็เป็นต้นโพโยม ต้นโพ ต้นโพก็จะมีอยู่สองต้นอยู่หน้าศาลานะ นี่โพต้นที่หนึ่ง แล้วก็โพต้นที่สองอยู่ด้านหน้า เวลาญาติโยมลงมาจากการทำบุญ ก็จะมากรวดน้ำนะ ใต้ต้นโพ อาตมาภาพก็ได้มีความคิดเช่นนั้นก็จึงได้ปลูกนี่ เวลาญาติโยมเขามาทำบุญสุนทานในวัดเสร็จสรรพเรียบร้อยนะ โยมก็จะลงมา ลงมาก็จะมาน้ำเนี่ยโยมก็มากรวดใต้ต้นโพ อาตมาภาพก็จะปลูกต้นไม้ก็จะเป็นแถวเป็นแนวเช่นนี้แหละโยมนะ ด้านนี้ก็จะเป็นไม้ร่มให้รถมาจอด ญาติโยมได้เข้ามาแล้วก็เห็นถึงความร่มรื่นชื่นใจ ได้เข้ามานั่งพัก ได้มาปฏิบัติ หรือญาติโยมมางานบุญต่างๆ นี่ ได้เห็นถึงความร่มรื่นชื่นใจของวัดวาอารามนะ วันนี้ก็นำพาญาติโยมดูต้นไม้ที่อาตมาภาพได้ปลูกเอาไว้โยม นี่ก็เป็นศาลาปฏิบัติธรรมนะ กำลังสร้าง ก็จะนำพาญาติโยมสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรม สถานที่ตรงนี้นะ โล่งๆ โปร่งสว่างกลางแจ้ง โยมมาดูด้านนี้ก็จะเป็นเห็นต้นไม้เป็นแถวเป็นแนว แล้วก็จะญาติโยมดูนู่นที่ทอดยาวไปก็จะเห็นโยม ต้นไม้เรียงรายนั่นก็เป็นต้นหว้า ต้นหว้า แล้วก็จะเห็นนู่นสูงๆ ก็เป็นดอกจานโยม สวยงามมาก ดอกจานสวยงามนะ นี่ก็เป็นต้นหว้า แล้วก็จะมีกุฏิสองหลังอยู่ด้านหน้า มีศาลานั่งสนทนาธรรม หรือว่าญาติโยมมาก็นั่งพูดคุยนะ ที่ศาลาเล็กๆ นะโยมนะ ศาลาเมตตาธรรม นี่ผลงานที่ได้สรรสร้างเอาไว้ พอได้มาถึงวันนี้แล้วก็รู้สึกภูมิใจมาก ญาติโยมก็ได้แลเห็นเนาะ เห็นแล้วก็ถึงความร่มรื่นชื่นใจ ก็อนุโมทนาสาธุนะโยมเนอะ ที่ได้รับฟังแล้วก็รับชมบรรยากาศของวัดห้วยยาง ตำบลหินดาด อำเภอห้วยแถลง จังหวัดนครราชสีมา โมทนาสาธุ